จะไปเอาโคกของโตออกลงไอ้ ตอนนั้นนะ
เขาตกกันหมดเลย
ไอ้มีโคกมีหน่อยมันเป็นป่าอยู่หน่อยนะ
อ๋อตรงชายคลองนะสิโอเค
เออ เอาก็ให้แมคโครมาทำไอ้หลุมทุเรียนเนี่ย
ม่วงแก้ว
ตอนนี้อยู่สวนทุเรียน
โคกทุเรียนเนี่ยวานนี้
เล็ก
เออ
แม่โต
แล้วมาจอดอุตสาหะลงมาบ้านแล้วเดี๋ยว
โอเค
ไปนู่นเลย
จัดให้จ้าบอก
ตรงชายลุงออส
กินข้าวเสร็จไอ้
ตรงชายคลองอะปลูกได้อีกหลายต้นนะ
ลูกพี่มา
ที่หลักงานทั้งนู้นไว้
ลูกพี่
มี
ไม่รู้
รับงาน
กล้วยไม้ด้วย
รอไปหา
มันบอกเบอร์มันเอาเบอร์ไว้แล้วมันบอกเดี๋ยวโทรมาเป็นผู้ใหญ่ที่แก่งเนี่ย
ลุงเดี๋ยว 2 วัน
พี่กันตารูปอะไรอ่ะ
ไอ้ระยำเฮ้ย
ไหนอะ
ยังไม่เสร็จเลยไปแล้ว
ไหนคะ
เราถึงเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เนี่ยเหรอ
ยายไปเอาโซ่ให้
ไม่รู้เหมือนกัน
ยายไป
จะไปลงที่
อันนี้มันต้น
โต๊ะอะไร ตรงนั้นเขาว่าเดี๋ยวถ้ารถมาไปแล้ว
ไม่รู้อะไร
ไม่ใช่ทุเรียนเนาะ
ไม้หอมไงไม้
ไม่ใช่
ไม้หอมอ๋อ
ไม้
อ๋อไม้กฤษณา
ไม้กินนะ
อ๋อ
ไม้หอมที่ทำน้ำหอม
อ๋อเนี่ยเหรออ่ะ
เออมันมีลูกแบบนี้ด้วยเหรอ
อันนี้ลูกกฤษณาเพิ่งเคยเห็นเนาะ
เพิ่งเคยแล้วต้นกฤษณาก็เพิ่งเคยเห็นแต่ได้ยิน
อืม
ไอ้นัท
ว่าเขา
นี่แหละนี่แหละนี่แหละต้น
มาทำ ฮะจ๊ะ
มารับมอบตัวแทนลูกที่6เลยเนี่ย
เดี๋ยวลองดม
ไม่รู้ ยัง
เอาอันนั้นมาขายเนี่ยมีใครใช่เลยฉันใช้คนเดียว
อ๋อ
เอามาต้องใช้เอง
มันเป็นอย่างนี้ก็คือว่า
เขาบอกว่าไม่หอม
น้ำยาตัวนี้
เดี๋ยวฟังเขาก่อนดิฟังเขาก่อนที่ตบเลย ผมเป็นเจ้าของโรงงาน
แต่กิลอนนะเขายอมรับแต่สีม่วงอ่ะใช่กันเน้นแต่สีม่วงนั่นเลยอ่ะ ไอ้สีสูงๆอ่ะจะมีใครเอาเลยลังหนึ่งเดี่ยวโตมาใช่คนเดียวเอง
ผมไม่เป็น
อะไรวะยังไม่ทันอะไรเลยแม่งเป็นแก้วละ
ใช่ไป เออแต่ของต้องใช้เองอ่ะ
เออ ยังไม่ทันจะได้ขายแล้วแก้วมาก่อนเลยลูกแรก
ไอ คุณสมบัติพิเศษของไอ้เป็นผงอะ
แล้วก็จะได้เก็บเดือน
เวลาซักไปแล้วเวลาดมมันไม่มีกลิ่นเลยนะแต่มันต้องถูหรือว่าเดินเนี้ยกลิ่นจะออก
หน้าเนี่ยนะ ตรงก็ฝนพอดี
เขาทำมาเพื่อมาลงตลาด
เหมือน
แต่สีม่วงอ่ะสีม่วงของลองร้อนอ่ะขายดีเขาบอกว่าต้องแม่
เนี่ยเอามาเผื่ออีกประมาณ
มะม่วงมะม่วง
เราไม่คิดของการ เราชนะเนี่ยอะไรอย่างเดียวอะไรอย่างเรียกเลยอ่ะ
ดูมะม่วงหาวมะนาวโห่ วันนี้พาเที่ยว จังหวัดจันทร์ มาเที่ยวสวนทุเรียนค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ อันนี้แก่จัด เอาไปต้มน้ำดื่ม เพื่อสุขภาพ เดี๋ยวค่อยพาไปสวน ทุเรียนกับมังคุดนะคะ
เหมือนไถพัดลมเข้าอ่ะ
อันนี้ที่บ้าน
ไม่พอเนี่ย
มีมังคุด
ก็ทำสี่เหลี่ยมเลย
เออ
เพิ่งออก
มันก็ได้อยู่แบบนั้นรถไถอ่ะ
อ่า
ไถวิ่งกันเป็นร่องเป็นร่องมันเทศนะ
อ่า
ไถตกซ้ายตกขวา
อ่าให้มันกว้างหน่อยนะ
เออ
ปลูกฟักปลูกแฟงเนี่ย
ไม่เอาหรอคะหนูเอาไหมลูก